ไม่สั่งสมไม่ซึ่งอกุศล
สวัสดีวันหยุดครับ
บาปทางจิตทางใจบ้าง
ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงวัดหนองไก่เถื่อน
ทางกายทางวาจาบ้างจะไม่พูดเท็จจะไม่พูด
จังหวัดชลบุรีครับ วัดนี้ก็จะมีองค์
ส่อเสียดจะไม่พูดคำหยาบเลยนะ
พญาครุฑนะครับองค์ใหญ่ภายในอุโบสถ
ใครก็จะมี ความเห็นชอบเห็นตรง
เดี๋ยวจะพาทุกคนวันนี้
ที่ว่า
มาดูบรรยากาศภายในวัดครับ
ทิฏฐิอุชุกังเนี่ย
ว่าจะมีจุดทำบุญจุดไหนบ้าง
เราต้องมีความเห็นตรง
ไปกันเลยครับ
เราไม่เห็นในบวรพระพุทธศาสนาเดินทางก็จะ
นี่ครับบรรยากาศภายในวัดพื้นที่จอดรถ
โดยสวัสดิภาพกันทุกท่านทุกคนนะให้มีโชคมีชัยทั้งไปทั้งกลับนี่รวมทั้ง
ก็จอดประมาณนี้เลย แล้วก็ เราก็จะเดินตรงไปนู่น
มาจากวัดเสื้อสำราญ
ภายในอุโบสถครับ
เมื่อก่อนหน้านั้นก็วัดเสื้อสำราญก็ได้จัด
ก็จะเป็นองค์
งาน
พญาครุฑนะครับ
3 คืน
ภายในอุโบสถ
ได้มีโชคมีชัยได้
ก็จะมีแผนที่บอกมีป้ายบอกอยู่
จับเบอร์แลกตั๋วกัน จะจัดงานขึ้น3 วัน
ไป
3 คืนก็ได้ไปร่วมกันก็ได้ไปเจริญศรัทธากัน
นี่ครับบรรยากาศร่มรื่นเลย
ทำบุญกับวัดกับวาสั่งสมไว้ซึ่ง
ภายในวัด
วัตถุถาวรบ้างถาวรและวัตถุบ้างก็ตามกำลังศรัทธาไปเจริญศรัทธากันนะวัดใดกุศลใดนี่ตอนนี้ก็ต้องมาวัดหนองไก่เถื่อนก่อนละ
หนองไก่เถื่อน องค์พญาครุฑ
เพราะอยู่ใกล้ละมาถึงแล้วนี่ตั้งจิตตั้งใจได้ผ่านหน้าวัดทั้งทางขาขึ้นขาล่องก็จะเห็นได้ว่าแลนด์มาร์คใหม่
คนก็เยอะอยู่นะ
แลนด์มาร์คใหม่
โอ้ภายใน
ไหว้พระขอพร
โดมหลังคาใหญ่เลย
ที่วัดหนองไก่เถื่อนนะ
จุดทำบุญจุดนี้
ทุกเสาร์อาทิตย์หรือว่า ตันสะดวกบันไดเองเถิดนะ บุญเนี่ยร่วมอนุโมทนากันเอาเองเถิดบากบ้างน้อยบ้างให้เร่งอธิษฐานกัน ให้ลำลึกนึกถึงให้มีอายุให้มีวันนะให้มีสุขภาพให้มีพลัง
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปภายในอุโบสถนะครับ ไปกราบพญาครุฑบริเวณด้านหลัง
ให้มีอายุยืนยาวได้เจริญในหน้าที่การงานอย่างมั่นคงถาวรได้มีสติ
บรรยากาศช่วงวันหยุดเลย
ได้มีสัมปชัญญะประกอบไปเรื่อยๆนะอยู่เนืองๆกุศลใดบุญใดการงานใดย่อมสำเร็จ
นี่ โอ้ ภายในร่มรื่นเลยนะ
โดย โยนิโสมนสิการเพราะว่า ตรีตองโดย
ได้มาแล้ว ดอกไม้ ดอกไม้ธูปเทียน โอ้บรรยากาศ ภายในโดมหลังคาภายในวัด นะครับ องค์พญาครุฑก็อยู่นู่นด้านหลัง ด้านหลังอุโบสถ ฝั่งโน้น เดี๋ยวเราจะกราบบริเวณด้านหน้าก่อน จุดนี้เลย ดีอากาศไม่ค่อยร้อนนะ คนก็ไม่แน่นมากเหมือนกัน นี่ เดี๋ยวเดินเข้าไปในอุโบสถนะครับ ของวัดหนองไก่เถื่อน บรรยากาศร่มรื่นดี ไม่ร้อนมาก บรรยากาศช่วงวันหยุดเลย นี่ ถึงแล้ว อุโบสถ ก็จะมีพญาครุฑ แล้วก็ ด้านล่างก็จะมีถ้ำพญานาคนะครับเอราวัณ พญากุมพี ทางลงถ้ำก็อยู่จุดนั้นเลย เราก็เดินตามเนี่ยแหละตามลูกศรเลย นี่ แผ่นทองที่เราได้มา ก็จะแปะจุดแรกเลยดีกว่ามาถึงนะลูกที่6เลย แปะแผ่นทอง แผ่นทองเลย เดินตามลูกศรเนี่ยแหละ ทองเปลวที่เราได้มา จุดแรกนะครับ ก็มาแปะด้านใน ภายในนี่แหละอุโบสถนี่ลูกนิมิต เราก็เดินตามลูกศรไปเลย นี่ โอ้ด้านในอุโบสถ
สวัสดี ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา
ทองเปลวที่เราได้มา
เงินทำบุญซื้อโลงให้ศพที่ไร้ญาติผ่านมิตร เพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา สร้างเสริมบุญบารมี ให้กับตัวของท่านเอง
เมื่อกี้ก็ จะมีได้กับคำอธิษฐานอยู่ตรงนั้นเป็นชื่อเรา จุดที่9ลูกที่9
ป้องกันภัยและอยู่ยงคงกระพันชาตรี
นี่พญาครุฑก็อยู่ด้านหลังนะ นี่ ลูกศรชี้ขึ้นไปด้านบน เดินขึ้นไปด้านบนต่อ นี่อุโบสถโอ้ภายในอุโบสถสวยอยู่ นี่สวยเลย เข้าไปก่อนเลยดีกว่า ภายในอุโบสถวัดหนองไก่เถื่อน ดูยังสวยนะ นี่ครับเข็มแล้วก็ได้แล้วก็ ที่เราเขียนชื่อเมื่อกี้ด้านหน้ามาวางนี่เลยด้านใน เมื่อกี้ก็ได้กราบด้านในอุโบสถนะ ทองเปลวยังเหลือ ยังแปะไม่ครบเลย นี่ลูกที่สองอยู่จุดนี้เลย
มีพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่เป็นเขตอำนาจที่เข้มแข็งก็เดิน 2 เป็นตัวแทนของการนำความเจริญ และยกพระมหากษัตริย์เข้าสู่ชีวิตหน้าที่การงาน 3 ทรงพลังด้าน
ลูกนิมิต คนก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ไม่แน่นมาก ภายในวัดหนองไก่เถื่อน แปะแผ่นทองรอบโบสถ์ แล้วอีก2แผ่น น่าจะครบพอดี
เหลือไหม เหลือ ไปนู่นอะไปนี่
<laughs> เหลือแผ่นหนึ่งเหมือนกันเหรอ
แปะหมดเลยที่ย้อนสอน
ก็จะเหลืออยู่แผ่นหนึ่ง นี่ จุดทางลงถ้ำเอราวัณ เดี๋ยวเราจะไปกราบ พญาครุฑด้านหลังก่อน แปะให้ครบกันเลย ก่อนหน้าเมื่อกี้ก็ได้ปิดทอง รอบอุโบสถนะครับภายในวัด แล้วก็เดี๋ยวไปกราบ ด้านหลังครับด้านหลังก็จะเป็นองค์พญาครุฑนะครับองค์ใหญ่เลย พญาครุฑ ลมเย็นเลย คนในแค่นั้นด้วยสบายๆ นี่ชุดเครื่องสักการะ องค์พญาครุฑ
สามารถลบล้างอาถรรพ์ ป้องกันภัยอันตรายจากสัตว์ร้าย เรียกทองเรียกโชคลาภเรียกอำนาจเรียกวาสนา 9 เปิดช่องเปิดทางเปิดการมองเห็น อย่างนี้เจริญก้าวหน้ามั่งคั่งร่ำรวยเกินคาดหมายด้วยแต่ใจ ด้วยความตั้งใจเล่าว่า โลนะโมพุทธายะ ได้เงินและได้ทองนั้นเจริญ และมั่นคงและได้ทรัพย์และได้ทอง ภควาพระพุทธเจ้าตรัสว่า พญาครุฑล้างอาถรรพ์ พญาครุฑได้เปลี่ยน
เมื่อกี้ก็ได้พาทุกคนกราบ องค์พญาครุฑแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเดิน อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นถ้ำเอราวัณนะครับ ด้านล่างอุโบสถเลย ไปจุดต่อไปกันต่อเลย ไหว้ขอพรถ้ำเอราวัณ พญากุมพีปลดหนี้พันล้าน ก็จะมีรองเท้าให้เปลี่ยน โคตรเล็กไปรองเท้าไม่ใส่ดีกว่า นี่ครับ จุดที่เราจะลงไปในถ้ำ ถ้ำก็อยู่ด้านล่างอุโบสถพอดี นี่ครับลงมาแล้วด้านในถ้ำ อากาศก็เย็นอยู่นะได้อยู่ ถ้ำเอราวัณ พญากุมพีอยู่ด้านในนี่แหละ ด้านบนก็เป็นอุโบสถที่เราเข้าไปจุดแรกเลย นี่ด้านบน นี่ด้านในถ้ำที่เราลงมาเมื่อกี้เลย ด้านบนก็จะเป็นอุโบสถที่เราเข้าไปไหว้ตรงจุดแรกต้นคลิปนะครับ นี่คนก็จะมาขอพรตรงพญา กุมพีนะครับ จุดที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ ด้านในถ้ำก็ไม่ร้อนมาก ยังมีอากาศอยู่ นี่ที่ทุกคนเห็นก็อยู่ในถ้ำนะครับ ถ้ำเอราวัณพญากุมพี ของวัดหนองไก่เถื่อนครับ ด้านในถ้ำลมเย็นสบายเดียวมันมีพัดลมเยอะ ด้านบนก็จะเป็นอุโบสถนะครับด้านบนศีรษะเรา สว่างอยู่ด้านใน คนก็ไม่แน่นมาก ถ้ำเอราวัณ เดี๋ยวไปดูอีกรอบหนึ่งกัน นี่ ก็จะถวายน้ำนะ เท่าที่เห็นน้ำเยอะเลย จุดที่เราลงมาจากถ้ำเมื่อกี้ลงถ้ำ ออกไปแล้ว มาถึงด้านบนละ
มาจากบ้านไหนเนาะนี่น้องลูกสาว
เมื่อกี้ก็เข้าไปในถ้ำเรียบร้อยครับแล้วก็กราบ
นี่เรา โดยที่นี่ในวันที่
ขอพรองค์พญาครุฑด้านหลังครับ
นี่ทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นบุญใดกุศลใดนี่แหละ
เดี๋ยวจะไปกราบ พระเจ้าตากครับบริเวณศาลา
กุศลเนี่ยเป็นผู้ฉลาดในการทำบุญ
ด้านข้างกับจุดที่เราจอดรถมาครับ
มีเริ่มต้นก็มีศรัทธาในที่เบื้องต้นก่อน
ก็จะเหลืออีก 2 จุดก็จะมี
บุญนั้นจะเกิดก็ประเสริฐแท้ๆเนี่ยเป็นคุ้มทรัพย์นะ
บริเวณศาลาก็จะมี องค์พระเจ้าตาก แล้วก็
เป็นอริยทรัพย์กันเรามาตั้งไปวันนี้ล่ะ
หลวงพ่อโอภา อดีตเจ้าวาดของวัดหนองไก่เถื่อน
จะเห็นผลในวันหน้าหรือวันที่ส่งข้ามภพข้ามภูมิไปถึงแดนสุขาวดีนะ
นะครับอีกจุดหนึ่งฝั่งศาลาฝั่งนู้น
บุญเท่านั้นล่ะ
หลวงปู่
เราทำมากก็ได้มากทำน้อยก็ได้น้อยแต่ให้มีศรัทธาเถิดนะถึงทำน้อยก็ได้มากเพราะศรัทธาเป็นที่ตั้ง
โสภา นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกราบ พระเจ้าตากนะครับ
เอาสาธุกัน
บริเวณศาลา
มีศรัทธา
ติดกับลานจอดรถที่เราจอดเมื่อกี้
มากบ้างน้อยบ้างให้นั่งอธิแล้วเนี่ยอย่าปล่อยโอกาสหรือว่าให้เวลานั้นล่วงได้ผ่านไป
นี่ครับ จุดต่อไปจะพาทุกคนมาทำบุญครับ
เรามาไหว้พระขอพรกันนะ
จุดนี้เลย ศาลาพระเจ้าตาก
ไห ว้พระประธานองค์ปฐมต้นปฐมทานองค์อุโบสถนะก่อนที่จะปิดทอง
ใต้ฐานก็จะมีตัวเลขนะครับ ก็จะประดิษฐานที่วัดนี้ก็
ก็ตั้งอกศรัทธากัน
องค์ที่
ตั้งจิตตั้งใจไว้ดีแล้วล่ะว่าวันนี้จะมาไหว้พระขอพรแรงนักใหม่ของวัดหนองไก่เถื่อนเนี่ย
53 จะเห็นนะด้านล่างองค์ที่ 53 นี่วัดหนองไก่เถื่อน
ไม่ว่าจะเป็นการไหว้พญาครุฑหรือว่าเป็นขอประสงค์ได้ที่นี่ท่านเจ้าอาวาสคือท่านพระมหาด็อกเตอร์ปุณณพัฒน์นี่ธีระปุณโญนี่เรียนธรรมเก้าประโยคนะรอรับสายทานศรัทธาของสาธุชนทั้งหลายที่ได้ตั้งจิตตั้งใจมาเพิ่มบุญบารมีกัน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างถ้ำอิฐหินปูนทรายก็เดินสำรวจกันได้อย่างใต้ฐานโรงอุโบสถนะเจริญศรัทธากัน ก็จะเป็นเรื่องของอิฐหินปูนทรายก็แจ้งความประสงค์ได้ที่
หมายเลข18
ท่านเจ้าอาวาสทำได้ที่กล่าวมานะเดี๋ยวจะกราบไหว้หลวงปู่โสภา นี่แหละเทวาแห่งโชคลาภนะนี่เป็นปฐมต้นปฐมสมภารของวัดหนองไก่เถื่อนทีเดียวนี่ จะสักการะก่อนจะกราบก็จะกราบสวนเสียงเนี่ยเป็นที่สักการะเป็นที่เข้มขลังนะนี่ ช่วงงานปิดทองแล้วไม่พอทีเดียวนะเนี่ย แต่จะได้รองรับสายทานศรัทธาแห่งบูชาวัตถุมงคลก็ได้นะมีพญาครุฑนี่เหนือเสียเนี่ย
ก็เดี๋ยวจุดต่อไปครับ ก็จะไปกราบ
ไหว้สักการะ
องค์ หลวงปู่โสภาอดีตเจ้าวาดวัดหนองไก่เถื่อน
บูชากันสัก 100 ก็ได้ ไปหนึ่งต นนะนี่พญาครุฑเพียงหนึ่งองค์ก็ตามกำลังศรัทธา
บริเวณศาลาอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนั้นก็จะมี
มีมากก็บูชาได้มากนะ
ด้านข้างก็มีศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองอยู่นะ
ก็เพิ่มเติมเอาเถิดนะเป็นที่โอกาสดีๆของทุกท่านทุกคนนะก็จะไปก็จะกลับมาต่อแบงค์ต่อบุญกันหรือยังนี่เพิ่งมาถึงนี่เอาต่อกันสักหน่อยนึงเนาะช่วยกันต่อช่วยกันเพิ่มนี่แหละบุญนี่แหละโอ้เป็น
ด้านข้างกันเลย บรรยากาศช่วงบ่ายๆร้อนเหมือนกันนะ คนก็ถือว่าไม่แน่นมากหรอก ก็มาเรื่อยๆอยู่นะ
ที่พึ่งพิงของสรรพสิ่งเขาบอกว่าเว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศลนี่แหละเนาะ ทรัพย์สมบัติยังทิ้งไว้ให้กับบุญทุน ร่างของคนเขายังเอาไปเผาไฟนี่
วิหารหลวงปู่โสภา เทวาแห่งโชคลาภ
ก็จะเห็นได้ว่าโอ้ไม่มีสิ่งใดติดไปเลยเนาะบ้างเรื่องสวนไร่นามหาศาล
วิหารหลังเล็ก ก็จะมีรูป
เป็นของติดตัวได้ชั่วกาล
เหมือนอยู่ องค์ขนาดเท่าองค์จริง
อายุของเราท่านทั้งหลาย
นี่ หลวงปู่โสภาก็จะเป็น
ก็ต้องมีอยู่แค่นี้ ไม่เกิน 100 ปีแล้ว
ท่านจะนั่งอยู่ตรงกลางพอดีด้านล่างนี้ครับ
ทีนี้พระเทศ
ที่ทุกคนเห็น
75
ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นหลวงพ่อโต
75 สมัยนี้ก็
ขวามือก็จะเป็น
ยัง พอดี
หลวงปู่ทวดแล้วก็
ถัวเฉลี่ยค่าของอายุคน
พระนาคปก
เพราะว่า คน
บริเวณด้านหลังตรงกลาง
ท่านคนทั้งหลายเนี่ยก็ถัวเฉลี่ยได้75จากที่ปกติ
ด้านในก็มีล้วง
จาก
ไหเหมือนเดิม
ปกติอายุมาตรฐานก็60 ปีต่อวันนะท่านผู้ใดรีบออกก็จะประมาณสัก55ปี
ล้วงในกล่องนี่แหละ เสียงโชค ด้านในก็ปักธูปได้อย่างเดียว
ที่อายุที่ส่วนตัวพระ
ก็งดจุดธูปครับ
ก็มาทำ
เพราะภายในวิหาร
หน้าที่ การงานท่านก็ได้เข้ารับ
หลังเล็กเนาะควันเยอะไม่ได้
ทำเทศกรรมฐาน
ก็ดีเหมือนกันไม่จุดธูป
สติปัฏฐานสี่ก็
หายใจไม่ออกเหมือนกัน
และสองแหล่งแล้วนะก็ช่วยกันดู จิตใจนั้นก็เป็น บุญเป็นกุศลท่านทั้งหลายได้เห็นได้ทำแล้วเห็นทุกข์ในกองสังขารแล้วเนี่ยที่อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยโอ้เรามองเห็นแล้วโอ้เป็นอย่างนี้เองเหรอไม่มีผู้ใดที่จะ ก้าวข้ามพ้นวัฏฏะนี้ไปได้เลยเนาะมีแต่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสัมมาสัมพุทธเจ้าข้ามพ้นวัฏฏะได้โดยท่านนั้นได้เข้า สู่ ดับขันธปรินิพพานนี่ไม่ต้อง เวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะอีกแล้ว สุขที่พระองค์นั้นได้ทรงสั่งสอนมาเป็นเวลา 45 ปีก็แปลงเป็น 4,000 พระธรรมขันธ์เนี่ย ย่นลงย่อลงให้เหลือแค่สั้นๆแคบๆว่าทำจิตใจ และยังให้ท่านทั้งหลายนั้น ยังไม่ เพราะฉะนั้น
ก็จุดต่อไปก็จะพาทุกคน
ความไม่ประมาทนี้ไม่ดีเลยนะไม่ประมาทใน
มาดูเจ้าแม่ตะเคียนทองภายในวัด
บุญในกุศลเนี่ย
หนองไก่เถื่อน
ดังนั้นเป็นอุบาสกอุบาสิกาต้องมีศรัทธา
จังหวัดชลบุรี ก็อยู่ติดด้านข้างวิหารเลยนะ
มีความเชื่อมีความเลื่อมใสอย่างนี้แล้วล่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดู
ว่าบุญนั้นมีใครมาแย่งมาชิงกันเนาะนี่ว่าหลวงพี่หลวงพ่อ ได้ออกมาอ้อสาธุครับเปิดแลนด์มาร์คใหม่ของวัดหน ไก่เถื่อน
นี่ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นไหว้สักการะองค์พญาครุฑนะขอพรขอบารมี
ศาลา เจ้าแม่ตะเคียนทอง
ไหว้พระประธานที่ปฐมต้นในโรงอุโบสถ กราบหลวงปู่โสภาโสภโนนี่เทวาแห่งโชคลาภนะนี่โชคลาภมากมีเดี๋ยววันนี้มันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้นี่
ภายในวัดเลย ไม้ตะเคียนด้านใน เจ้าแม่ตะเคียนทอง
วันที่ 9โอ้ใกล้แล้วละเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่ง ใครจะมีโชคมีลาภเนาะนี่ก็แล้วแต่ศรัทธานุวาสนาช่วยอยู่ก็หายหน่ายอยู่ก็รัก บุญยามบุญไม่มาวาสนาไม่ช่วยช่วยอยู่ก็หนักรักเถิดนะนี่บุญจะได้ นำพา บุญจะได้พึ่งพาพึ่งพิง ของสรรพสัตว์ทั้งหลายนี่แหละยิ่งอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยผู้เข้าใกล้ ก็ยังไม่เสื่อมไม่คลายจาก
วันนี้ก็จบคลิปทำบุญนะครับวัดหนองไก่เถื่อนจังหวัดชลบุรีก็ประมาณนี้ครับ
รัตนตรัยเป็น สรณะเป็นที่พึ่ง ของพุทธบริษัททั้งหลาย
ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปแล้วทุกคน
ของท่านทุกคนเนี่ยโอ้นี่มีแล้วมาถึงแล้วจะทำบุญได้กุศลได้เนาะ